สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องแพรวจบ วันนี้นะ จะมารีวิวแม่นะคะ
โถแมสน่ารักจังเลยค่ะ
ส่วนที่แม่คะชอบนะคะคืออันนี้และอันนี้
แมสยี่ห้ออะไรคะ
และ อันนี้ชื่อว่า SiamPhuThai นะคะซื้อได้ที่ บี ทู เอส นะคะทั้งหมดนี้ที่แม่ค้าชอบนะคะ
โอ้มีแล้วในซองมีอะไรด้วยคะสีฟ้าฟ้าค่ะ
ก็คือแอลเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อมีสายให้ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ขอจัดของก่อนนะคะอย่าเพิ่งพูดนะคะคุณนายจะจัดจะจัดของเลย
ค่ะเชิญค่ะตามสบายค่ะ แมสนี่กันอะไรคะ
อันนี้คือ ไม่ห้ามถามแม่มันจะพูดเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่นะคะอันนี้ อันนี้นะคะคือเจลแอลกอฮอล์นะคะ สวยมากเลยนะคะอันนี้มันเป็นแบบสีฟ้านะ
ฆ่าเชื้อเหรอคะแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ค่ะส่วนแม้นี่ก็กันโควิด สิบเก้า หรือฝุ่นละอองได้นะคะส่วนอันนี้ก็เอาไปล้างมือก่อนทานอาหารหรือก่อนทานข้าวได้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าสนใจซื้อได้ที่ไหนคะ
สนใจก็ซื้อได้ที่ บี ทู เอส แล้วก็ชื่อร้านชื่อร้านว่า SiamPhuThai แล้วก็ซื้อได้ที่ บี ทู เอส นะคะกลัวจำไม่ได้เลยบอกสองที
ค่ะ
บี ทู เอส
ขอบคุณค่ะ
SiamPhuThai นะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออีกทีดิแม่มันมาก